สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเอาหน่อไม้ไปตื่มใส่กันที่น้องเนยหามาได้อะไรพี่น้องเอ้ย กับพ่อแกงอยู่แต่ว่า
เอาหน่อไม้มาตีไข่หมูพี่น้องเด้อ
<laughs>
อ๋อ เจ็บท้องเลยเหรอ
เห็นอยู่ หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย
นี่หลักไข่
นี่ จะก็บ่ตัดเอาจำๆจ้ะ มันจะบ่เป็นต่อ สองอันเนาะหน่อไม้อันนี้มันสิหวาน มกกะแซ่บมื้อน่ะแม่น้องมินี่อันมก มีอยู่ทางน่ะ
หนวดมือนอก
เบิ่งก่อน
มือนอกเอามาลง
ใช่ ทางในบ่แม่นบ่น่ะ
ได้มามกแล้วไปได้ได้มาแกงแล้วจะได้มาก็คือจะได้มกอีก
แม่นไปกินมกอีก อ้าดำนี่นะเฮาบ่เห็นมึงดูนั่นดาวขึ้นฮอดนี่แหละ มันก็ยาวไวขนาดเนาะหน่อไม้อันนี้ ปีนี้น่ะป้าคันแม่นบ่ตัดน่ะกอบักใหญ่ๆ หากตัดกินแน่ มันใช้จะเอามาเมื่อกี้นี่เทื่อ
ไปเมื่อ
น้องก็ตึกไปหัวในปลาจักโต
ปลาสามตัว
ปลาสามตัวมันมันตึกเนี่ยพี่น้องมันน้ำเลิกแน่ เพื่อแห่สิลงหอดพื้นน่ะปลานั้นมันลอยไปบ่อนอื่นน่ะ ฝนตกก็ได้มันจึงออกนี่คันฝนบ่ตกมันบ่ออก ถ้าเป็นโหดน้ำมันดูดูอ่ะคืออันเขาอยู่ <laughs> อ้าว เขาปลูกอันใต้ห้องน้ำของเขานะ น้ำมันไหลตลอดนะมันเกิดตลอดน้ำไม้อันนี้นะ อะ บ่เราก็ตัดไม้ไผ่เจ้าของเราเลยไม่ยาก็ จักตอก เอาก่อนพี่น้องไปแกงใส่ หน่อไม้ จักบ่ปะนี่
จ้าไป สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย อันนั้นน่ะบ่เอาบ่น่ะ
หึ
ตัดดูนะแม่อีเหี้ยบ่เอาบ่น่ะ
ตัวไหน
แหนงมันน่ะนะนี่ ปาดเอาดู
นี่ นี่
ได้อีแล้วบัดยามมันอึดน่ะโอ้ย
อ่าคือเพิ่งเขาบอกเอา เห็นเห็น
ปาดเนาะคันแม่นมันหูใหญ่เนาะเฮ็ดบังคลามเนาะแต่ว่าไม้อันนี้มันหูบ่ได้ใหญ่เลย
อืมปวดนอน อืมอ่ะแต่ทีนี้
อืมน่ะคันแม่นยามแล้งอะเนาะ
พอได้แกงสิ
พอได้แกง ยามอึดยามนี้ พอได้กินแต่หน่อไม้ไผบ้านเนาะ
ไม่ใหญ่
หน่อไม้ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่มีอยู่ย่านนี่ จนนั่นละหลาพันกระจก
จักอีกประมาณสี่ร้อยบ่แม่
เจ้าชัว เจ้าคนอีก
จักเบิ่ง จักมัดข้าวเจ้าอะไรพี่น้องเอ้ยพอดีซื้อตอกปีนี้
สี่พัน
สี่พันเบิด
สี่พัน
เบิดแล้วก็เหลือแต่นี่แหละ
จ้ะ
หน้า เจ็ดแปดไร่แหละเนาะ
อืม
ทั้งของพ่อในอ่อยนำ การซื้อเขาเขาก็สิบ่แบ่งขายแบ่งอยู่บ่
นั่นแหละ
จักตอก
ใหญ่พูดไปจังเนาะ
หึไม่อ่อนเนาะ
ว้ายมามันหักแต่หึงเลยน่ะ ปลายมันน่ะแต่ชิ้นใด แต่เดือนล่างนี่พูดปลายมันหักของชิ้นน่ะ ไม้นั่นน่ะ
เด้พี่น้อง ลำกอทางนี้ลำซื่อทางนั้นน่ะแม่นอยู่หลายลำแต่ว่ามันขด
มันเป็นหยัง
อืมบ่ซื่อ
มันตีบ่
เขาเด็กหน่อยเขาลงเทียงเขาบ่
ไปแซ่ลงเทียง
อืม
ไปเทียงหาบ่มีคนลงเทียงหลุม
เขาอยู่หลุมบ่ เขาเกี่ยวเขาที่แล้วแล้วบ่
บ่รู้เลย เกี่ยวนะคะ
บ่ได้แนบบ่ได้นั่นเบิ่งเนาะ หน้าเขา แม่น้องเนยกับแม่น้องนัชชาเฮ็ดนำกัน เฮ็ดเข้ากัน
กูบ่ลงไปจะเถื่อนะขนาด เขาแต่เรียกง่วงแต่บ่เห็น
มี หาบวบกันบัดนี้ เก็บบวบ อ่อนแห้ง เด้พี่น้องบวบกันยังมีพอได้ใส่อยู่บวบก็ได้ ว่านี่เก็บ ให้น้องน้ำไป บวบ หมากยาวอันนี้นะ เก็บบวบข้างสวน พอได้แกง ต้นมักซีดานี่ห่วย ส่วนหลายสิบ่เห็นมันแก่ตรงโต๊ะตรงโต๊ะอยู่ น้องเนยผู้ปีนผัดบ่อยู่ซ้ำมื้อนี้ ลงเถียงเพิ่น มาหาหน่อยช่วงมื้อเช้านี่อื้ออื้อเธอเห็นหมกบวบ เดี๋ยวสิต่อย ไปใส่แกง เก็บผักขะแยงพี่น้องไปใส่แกงหน่อไม้ ผักขะแยงก็หลายหลาย ตัวเป็นดอกตัวเป็นบ่ทันเป็นดอก เฮาสิเอาตัวมันบ่เป็นดอกเนาะพี่น้องตัวเป็นดอกมันสิบ่ คักปานใดสิบ่หอมแรงเท่า ตัวยังบ่ทันได้เป็นดอก อยู่กลางแถวๆทุ่งนามีเบิดทุกไร่ บ่มีไร่ใดที่ว่าบ่มี ตัวมันเป็นดอกมาแล้วดอกแก่มันอันมันหล่น เป็น ยามฝนตกใหม่ก็ผักขะแยง น้อยแบบแบบนั้นก็หอม แกงใส่หน่อไม้ หน่อนางขาวโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับคนที่มักสำหรับคนบ่มักก็ใส่ผักสะอมไปนั่นน่ะเนาะผักคะ หรือว่าผักบักแงะ แล้วแต่แต่ว่าสำหรับเฮานะว่าผักขะแยงก็ ที่หนึ่งแหละเนาะ เรื่องความ นัวความแซ่บ ดับกลิ่นคาวได้ดี บ่อึดเด้อพี่น้องเอ้ย จนได้เลือกเอาเด้อความงามอื้อ ตัวมันบ่เป็นดอกนี่ ไปแกง ใส่ละลายหอม มาเก็บอันผักขะแยงเท่าใดแหละนั่นคิดฮอดอันพระเอกคำพองเพิ่น <laughs> เพิ่นมักผักขะแยง เด็กผู้ชายที่เคยมาเข้ากล้องนำหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ บ่อยู่แล้วไปทำงาน ไปอยู่นำพ่อนำแม่นำแม่นำพ่อเนาะ นำป้าก็แม่น อยู่ฝั่งไทย เด็ดอาจจะหยอดเขียวๆอ่อนๆมันนี่ ถ้ามันเป็นดอกละ ความหอมก็ลดลง ป้าทางนี้หลายดิป้าพี่น้องความงาม พี่น้องเบิ่ง หอมดอกผักขะแยงแหละ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงปลาก็แซ่บ ใส่ต้มปลาก็หอมอื้อพุ่นน่ะ สีม่วงคักม่วงแน่ เสือมากระแลงลายดอกผักขะแยงผู้เฒ่ามักใส่ เสื้อเจ้าของก็ได้ แล้วพอแล้วล่ะเฮาก็ได้หลายเติบเลย งามแท้ๆเต็มถุงนาอยู่ นี่โห จนสุดให้พี่น้องให้นี่นะ ให้รูปน่ะก็มีคือกันหลาย ลูกก็ตื่นแล้วไปจัก พระเอกเพิ่นเข้าครัวมานี่แกงหน่อไม้พี่น้อง
เขากลัวเองพี่น้องเอ้ย
แกงบ่หลายปานใดเพราะว่า ใบมุก อืมเตรียมสิมุกนี่ ตัวมุกกับมักหลาย
อืม
ตัวเฮาสิมุกกับมักหลาย จอกไว้ให้มา อือ เอานี่
ลง
ใส่เบิดนี่
สามสี่หน่วยก็ได้
ใส่ขาขวนมาเลย อ่ะพอเนาะเอาไว้ แล้วกัด อืมใบเป็นงัวเขาก็เลยตำใส่ค่อยเก็บมา เบิ่งสิตำใบเป็นงัวใส่ก่อนมันจังนัว กระดูกลงมาเลย ปลาสุพงเข้าปากก่อน
กินนะแม่ยำ คือรส
<laughs> ผัก กระดูกงัวใส่น้ำ มีเห็ดน้ำพี่น้องแต่ว่าบ่หลายเห็ดก็ได้ ว่าแต่บ่หลายพอเอากระดูกลงมาเพราะว่าจนสิล้นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย น้องยานางเขียวเขียวมาเลยในน้ำในนางเขียว
ไม่ใช่พวกคนไป
ถ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยมัน มันบ่ไหวคือเตาแก๊สใส่เตาถ่านแบบ ถ่านนี่มันผดบ่ค่อย
มันบ่เป็นน้ำ
มันบ่กล้าเนาะ
มันบ่เป็นน้ำมันนั่นถ่านมันขี้ลายขี้เหร่แห้ง แต่เก่ามันแดงหุ่นๆอันนี้มันดำอย่างขาว
อ่ะเลี้ยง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 
โอ้
เลี้ยงเลี้ยง
ทันกินแล้วถ่านมันอ่อยนี่
เร่ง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 
เบ่งบ่ได้คือเตาแก๊สได้พี่น้องเอ้ย
อืม
วิ่อยู่นี่แหละ ดีดี
ครึมครึมบรรยากาศมื้อนี้
ไก่ไก่ ไก่เด้ ไก่เด้ลูกไก่เด้ ให้ไก่เด้ไก่ไก่เด้อ เยอะเยอะเยอะ
ขี้ฟ้ากระลายเลยเนาะ
เยอะ
ขาหน่อยลงไปในข้าวเดียว
อืม อืมปูจักต่อ
คุณนายหน่อยไปไหน
เจอทานเนาะทานไงก็
อ่ะ คนตากันเยอะไป อ่ะคนตากันเยอะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับกินยังเนาะเต็มปาก
สวัสดีครับผม
มากินยังลูก
ธิดาธิดาดิบเลย
อยู่ชิดา
อืม
ว้าย
เห็นไก่เพนว่าเล่นคือตัก ญาติโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ่ได้ญาติยังเลยไป
อืม เนี่ยมาอีกได้เบิ่งก็ได้ เนี่ยเบิ่งอีกได้ อืมอืม หัวนะคือเป็นการคักแท้ เอ้า
อ้าวยังยังมีในปากเลยให้มันคายด้วยค่ะ
เอะเอะเลย
คายทิมลูกคายทิม
เอะเอะ
คายคาย คายคายเนี่ยคายอะไรยกลงแล้ว
เอาอีก
เอาอีกแล้วปากนะยังอยู่ ยกออก ยกทิม
แอะแอะแล้ว คายแล้ว
คายคาย ยังหยำอยู่เด้อ
ก็ตัวมันเหี่ยวหลายใช่น้องหำ
โตอยู่ไม่แต่เหี่ยว
อืม
มาลูอุ้มก็บ่อยากได้เลย อุ้มก็ได้
เหี่ยวหลายใช่ลูก
คายคาย หายอืม
แม่ ใช้ปูได้ปูได้ หนาวจากไหน
นี่ค่ะ
นั่น
ชี้มึงด้วยค่ะ
ใช้สีดูใช้ปูใช้
ใช้พ่อใหญ่ดิ พ่อใหญ่ให้ดิพ่อใหญ่ดิ
อืม
พ่อใหญ่อยู่ใช้พ่อใหญ่อยู่ใช้แหละพ่อใหญ่แสดงอยู่ใช้ชี้ด้วยค่ะ พ่อใหญ่ดิชี้ ไอ้ชี้พ่อใหญ่ดิ คายออกคายออก
ก็น่ายนะป้าลุง
คุณเอาอีกแล้วนะปากยกออก ยกออกให้เบิด อืม น่ะเอาเข้าไปอีกแล้ว อ้าวยังมีแล้วเพียงใหญ่นะ
ป้าป้าเลย
คายทิม
มันกัดเองมันบ่เลย
อืมกัดเองมันแล้วบอกที่ได้แข็งๆดอกหายก็ดี
โอ้
จะจะกัดได้มันบ่มี
มันเบิดแล้วว่ามันอ่อนมัน
อืม เบิดแหละ เบิดคักเลยบ่า
พอเล่นมัน เป่าไฟ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศเป็นครึมๆคือฝนสิมา
เอ้ยคือเครือ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายตีตีดูตีตีดูผ่อนดูผ่อนให้ไปให้ลุงเบิ่งดู ผ่อนดูติ้งน้อยๆเลย
พอดูอาจารย์อาเชียงหน่อย